ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับรายการ Next ที วี นะครับ อยู่กับ Zombie เลยสองอีวอช ไปต่อครับ ได้หนึ่งพันบาท เราก็มาสล็อตลุ้นกันนะครับ อะไรเอ่ย เหรียญก่อนนะครับ ทีแรก ได้เพชรป้าเอาไม่ได้พันสองสวัสดียอด ต่อไปก็ เพชรครับ สี่เพชรครับ อะไรก็ไอ้พวกของดีๆ ได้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  ว้าว แค่อันเดียว แล้วก็จะมา ผมไอ อัพอันนี้เต็มแล้วนะครับผม ผมเล่นไปผมอาจจะไม่อัพนะสองพันแปด เนี่ยเงินสองพันแปดผมอัพนี้เต็มแล้ว เนี่ยหกหมื่น เดี๋ยวเราจะผมจะเอาซื้อปืนแรงๆสักหน่อยปืนหนึ่งแทนปืนนี้ ปืนไหนแรงบ้างเอ่ย อืมปืนนี้แรงสุดยอดจริงๆอันนี้แรงกว่าแต่อันนี้อันนี้มันแพง ลูกซอง ลูกซองร้อยยี่สิบเนี่ย โอ้ เจ็ดหมื่นโคตรแรงเลย สี่หมื่นก็แรงอยู่ ผมอันนี้ไม่ค่อยแรง อันนี้ว่าผมเก็บเงินซื้ออันนี้ดีกว่า สี่หมื่นห้านะครับเรามาเล่นด่านเก็บเงินกันเลย ว้าว เนี่ยมีญาติผมนะครับหรือเคดาทีวีหรือญาติเรานี่แหละ เนี่ย ซื้อมันโคตรเยอะอะ ใครบอกให้มันซื้อวะเนี่ย ถ้าใช้คุ้มค่านะคะถ้าซื้อแบบนี้ เบืองเงินป่าเลยเกินพันกว่าสองพันกว่าสี่พันกว่า จะซื้อมาทำไมเยอะแยะ ไม่ค่อยสนอ่ะ ไม่ได้รวยป้าเองนะ ตายแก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 ตาย แล้วสมองเยอะจังใช้เงินบ้างเด้ อย่างเดียวเลย ไม่ให้อย่างอื่นซื้อเลย เอ้ยตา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 ยซะมึง มึง เออ เออเออ เออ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  ตายมึงอุ้ยตัวระเบิดหนีแล้ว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  หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว นี่แหละต้องสังเกตแบบนี้ครับตัวระเบิดต้องยิงแบบนี้นะครับถึงจะเฟี้ยวสุดแล้วอุ้ยชิดชิดกระตุกกระตุกเอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยนกูเกลียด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 เอเลี่ยนโอ้ตายเฉยเลย สามหมื่นก็ค่อยยังชั่ว โอ้ค่าหนึ่งร้อยยี่สิบก็ชื่นใจเฮ้ยมันลดราคา เจ๋ง สองไม่นั่นปืนที่เราจะซื้อแม่งลดราคานะครับ สามสามสาม อุ้ยสามพันนะครับ อีกสี่พันสามพันนี่แหละ โอ้ยเจ๋งที่สุด เล่นต่อครับกลัวอะไรเก็บเงินซื้อปืนนั้นแรงกว่าปืนนี้ เนี่ยครับ power โคตรแรงเลยครับปืนนี้เอ้ยไม่ใช่ดิอันเนี้ย เขาเรียกเหมือนอะไรอ่ะเขาเรียกอะไร โคตรแรงอ่ะ โคตรแรงครับอันเนี้ยโอ้ยเจ็บ แกตายตายตาย ตายตาย ตาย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  ตายโอ้ชิต ตายตายกระต่ายกระต่ายกระต่าย แกตายแกตาย แกตายอย่ามาคัดค้านกูตายชั่ววันนี้ผมจะเก็บเงินซื้อนั่นให้ได้นะ คลิปนี้ไม่ใช่วันนี้ ตายตายตายโคตรแรงอ่ะเนี้ยถามจริง เปลี่ยนอันก็ดีนะ อ๋อ holy shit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  สามหมื่นสามงั้นเหรอไอ้สามหมื่นสามเจ็ดร้อยงั้นเหรอเก็บสิเก็บอย่ามายุ่งกับกูตู้มระเบิด เอเลี่ยนอย่ามากันขอร้อง นั่นไงพูดถึงมึงมาเลย เอเลี่ยนมึงลิ้นยาวอ่ะ แม่งฆ่ากูโคตรง่าย โอ้ เนี่ยจะเก็บเงินอยู่อีกหนึ่งพันเพื่อน ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาไอดีซ้ายขวาไอดี มาสิบสี่แล้วมั้ง อืออืออีช็อตอืออย่ามาใกล้กูกูโตโหด สู้กาก <laughs> กูโหดผมอาจจะไม่สู้ใครไอตัวนี้ผมเอาปืนมาแล้วเนี่ยอาจจะสู้ใครไม่ได้สักคนนะครับตัวมันโหดโหดไม่ปืนเพชรทั้งหมดเอาดิบางคนเอาดิสู้ไม่ได้แน่นอนเลย ตาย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  ตาย ถ้าเออ โอ้ชิดชิดชิด ถ้า ปืนนั้นโหดหรือเปล่าอยากรู้เหมือนกันนะก็เลยเก็บมาซื้อโอ้ยสามพันแล้วหรือเจ็ดร้อย อะไรกัดกูอะไรกัดกูอะไรกัดกู yes อีกกี่บาทไม่รู้ เตรียมดาบเต็มดาบเออเออ เออเออเออ ตาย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 อุ้ยตัวระเบิดโดนโดนเจ็บเลยอ่ะ โอ้ยเย่ซื้อได้แล้วเจ๋ง เราเก็บเงินไปอัพแล้ว อัพให้มันเต็มทุกเดย์ โอเค โอ้ยเอเลี่ยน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 เพื่อนนี้เห็นไหมตาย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 เออตายในที่สุด <laughs> ไม่ได้ให้เอเลี่ยนตายครับกดตายเองโอ้ร้อย ซื้อสิเออ อ่าไปครับ อะไรอ่ะอ๋อ เข้าใจแล้ว เอานี้ออก อันนี้ออกมาจัดเรียงใหม่กันเลยครับ เอ เค ใส่ก่อน ดาบคาตานะต่อไป แล้วก็ไอ้ปืนนั้น นะนี่แล้วก็ไอ้นี่ แล้วก็ เอ ไอ้นี่ โอ้ยกดผิดเครีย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 ด หมื่นแปดอะ เรื่องกระสุนเรื่องกระสุนกัน กดที่บาทเลยยิงแค่ แปดสิบกระสุน มา ทดสอบกันดาน เนี่ยอ๋อกดผิดอีกดานเก็บเงินนี่แหละ ทดสอบใหม่ แรงไม่เอ่ยเอ้ย เอ้ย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  เดดเดด เดดเดดเดด เดด เดดเดด เดดเดดสมาเล่ เดดสมาเล่เดดสมาเล่เดด
ยอยยอยยอย เรื่องเสียงเกม
หา
เสียงเกม
อะไรฟังไม่รู้เรื่องญาติญาติไอเคดาพีมา ยอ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  อย่าเติมกระสุน ตาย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 อุ้ยสมอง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  ไปดูไปดูไอ้นั่นอุ้ยซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้หูฟังมาโคตรเร็วเลยป้องกันยอ อย่ามาอย่ามาตุ๋ยตูอย่ามาตุ๋ย เข้าไป อุ้ยระเบิดอือหือหลบเกือบทันไหมเนี่ย อุ้ยเอเลี่ยนอ่ะไม่มีเอเลี่ยน กดอะไรย้ำๆมันไม่ซื้อกระสุนนะมันมีรูปผู้หญิงเพราะว่าไม่ซื้อกระสุนนะครับ ตาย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 เอเลี่ยนมาแล้วเอเลี่ยนมาเอเลี่ยนมาตาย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 โอ้เอเลี่ยนตายแล้วหรือยังโอ้ย ได้
เอาเสียงเกมเลย
ฮะ
เอาเสียงเกม เบาเสียงเกม
โอเค
มันถึงเบาในเกมมันก็จะได้ยินในในตัวอัด
โอ เคครับเข้าใจแล้วครับ ใช่ครับ เค ดับ เอ มุ่งหน้าไปดีกว่าไม่ถอยหลัง มาเยอะเหรอมาเยอะเหรอ ไม่ได้แอคหรอกไม่ได้แอคหรอก ไม่ได้แอมไม่ได้แอม แต่ถ้าเอเลี่ยนมามึงได้แอมแน่นอน เกลียดเอเลี่ยนชิบหายเลยอ่ะ ตาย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 โย โอ้ยเชิดเรือรถนิดเดียวเองไอตัวหูฟังมันพุ่งมาโคตรเร็วเป็นนักวิ่งไงเว้ย ชิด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  ใช้ดาบคาตานะแล้วแต่เราใช้ไม่ทัน ใช้ปืน เอ เค ไปก่อน เอออุ้ยเฉียด เฉียดเลย ตอนนี้แปดสิบเจ็ดมาเรามาดูกัน ห้าสองพันห้าไอ้สองพันห้า ว้าวแปดสิบสามห้าโอ้สมองได้เยอะจังเลย อันนี้ขาดห้าอันนี้ขาดสองโอ้ ก็ จบ part เพียงเท่านี้นะครับก็รีวิว ไม่ได้รีวิวดิ แค่จะมาซื้อปืนได้นั่นน่ะ ซื้อปืนโหดๆที่เครียดน่ะอันนั้นน่ะ อันไหนไหนนะ อันเนี้ยปืนอันเนี้ย เนี่ย มาซื้อปืนเก็บเงินซื้อปืนนะครับก็ part นี้ก็ part ที่สองเป็น part ที่สองก็จบแล้วนะครับ บ๊ายบาย โอ้จะขึ้นอะไรอีกไปแล้วครับ